สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ Power Amp MOSFET นะครับเป็น Power Amp MOSFET หน้าลายนะครับTW 250L นะครับตัวนี้เนาะเป็น Power Amp MOSFET ครับเอาไว้ทำเสียงตามสายเอาไว้ขับมอนิเตอร์เอาไว้ขับลำโพงในศาลานะครับขับ horn นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ MOSFET นะครับผมนะ มือสองสภาพสวยนะครับหม้อแปลงใหญ่มีฝาครอบให้ด้วยนะครับเพื่อกันคลื่นความถี่นะครับ ก็จะเป็นฝาครอบหม้อแปลงนะครับผมนะไปให้ด้วยนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับผมนะ ในส่วนของ นะครับราคาอยู่ที่ 2,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับเครื่องนี้นะครับสวยครับข้างหลังก็สวยครับเห็นไหมครับ เครื่องสวยมากครับผมนะสภาพสวยเลยนะครับผมนะราคานี้รีบเลยนะครับผมนะเสียงดีนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับสนใจ 080-009-1699 นะครับหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับไลน์มี2ไลน์นะครับแอดจาก ID ก็ได้แอดจากเบอร์โทรก็ได้นะครับ แอดมาแล้วทักมาได้เลยนะครับแอดมาแล้วทักมาได้เลยนะครับผมนะ 2,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับไม่มีปลายทางครับลูกค้าโอนเงินส่งของครับประมาณนี้นะครับผมนะ 2,500 บาทเนาะเครื่องสวยงามครับตัวนี้นะครับ เอาไปขับ horn นะครับช่วงนี้ก็ช่วงหาเสียงพอดีเนาะนะครับราคานี้คุ้มค่านะครับกับการซื้อ เสียงดีด้วยครับตัวนี้นะครับ